สวัสดีnan dik on tour วันนี้เราจะพามาเที่ยวตลาดกันนะ จะดูซิว่าตลาดจะเหมือนเมืองไทยไหม ไปดูตลาดเมืองนอกกัน อันนี้เป็นร้านต้นไม้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยง ตลาดเริ่มวายแล้ว เราตื่นสาย แต่อากาศไม่ดีคนก็น้อยอยู่แล้ว ปกติ เริ่มมาแล้ว และอีกอย่างก็ไม่ค่อยมีคน ตอนนี้เราเข้ามาหลบฝนกันจ้า อากาศไม่ดีดูด้านนอกดิ ฝนตกหนักมาก นะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาทานอาหารค่ำกันสองคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ก็เป็นร้านสเต็กนะคะ เป็น steak house นะคะ สเต็กค่อนข้างอร่อย คุณภาพดี ร้านของเขาน่ะ ขึ้นชื่ออยู่เหมือนกัน ราคาก็ขึ้นชื่อเหมือนกันค่ะ
Aici plouă și un frig.
แล้วเราก็กำลังไปดูหนังกันนะคะ ก็จะจบ vlog แค่นี้เนาะค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เดินไปถึงบ้าน อีกไม่ถึง 5 นาที ขอบคุณที่ติดตามรับชม และ see you next video อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย